ความสำคัญเลยหัวใจของพุทธศาสนาอยู่ที่หนึ่ง
ละเว้นความชั่วครับ
ข้อสอง
ทำความดีครับ
ข้อสาม
ทำจิตใจให้มีความสุขครับ
อ่าเริ่มได้แล้วนะพระคุณเจ้า
คืออันอ่าตอนนี้ครับหนูคนจะไม่นิพพานแน่ๆครับ เพราะว่าหนูทำให้จิตใจมีความสุขไม่ได้ครับพระคุณเจ้า
เพราะ
เหน็บครับ
กิน
พระคุณเจ้าขออนุญาตให้นั่งขัดสมาธิ
อันนั้นอนุญาตเลยลูก
อนุญาต
นั่งขัดสมาธิจะได้เป็นท่าที่ไปนิพพานสะดวกที่สุด
พระคุณเจ้าว่าน้ำหนักแล้วร้อยกว่าครับปล่อยปล่อยเอาละมีความสุขยังไงยัง
โอเคครับ แต่นี่หนูยกมือไหว้ได้เลยครับพระคุณเจ้า
โอเคน้ำตาจะไหลดูนะครับ
คืออยู่ในสภาวะเอื้อต่อนิพพาน
เอื้อแล้วตอนนี้เอื้อแล้วนะ
ครับ
น้ำตาจะไหลน่าสงสารจริงๆไม่เป็นไรลูกไม่ต้องร้อง
ตอนนี้ภูมิใจแล้วนะ
น่าภูมิใจมากคุณเจ้าคือเขาเขาเนี่ยเขาอยากมากเวลาพระคุณเจ้ามาทีไรเขาบอกเขาเวลาที่พระคุณเจ้าแสดงธรรมเป็นธรรมที่เขารู้เรื่องเขาฟังง่ายเขาอยากมานั่งฟังด้วย
ใช่ครับฟังแล้วรู้เรื่องครับอย่างเช่นเอ่อหนูเคยอ่านหนังสือของพระคุณเจ้าแล้วหนูบอกว่าหนูเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะเลยครับอย่างเช่นแบบว่า มีเงินร้อยล้านแล้วใช้เงินแค่ไม่ถึงวันละร้อยมีไปทำไม นะครับมีพ่อแม่เอ่อไว้ ให้กำเนิดเรามาแล้วเราไม่กราบไหว้มีไว้ทำไม ใช่ไหมฮะแล้วก็เออหลายๆอย่างที่หนูนำมาใช้ว่าเออหนูรู้สึกว่ามันเป็นธรรมที่หนูเข้าถึงได้ง่ายแล้วเป็นเป็นธรรมที่เอ่อฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายครับ
น่าภูมิใจนะ
ขอรับเวลาที่มาตีความหมายตรงนี้ก็เลยได้เห็นชัดว่าหมายถึงศีลสมาธิปัญญานั่นเอง
เจริญพร
และหลายๆคนไม่เข้าใจพระคุณเจ้าอยากเรียนถามนิดหนึ่งว่ามันจริงเหรือพระคุณเจ้าแค่ศีลสมาธิปัญญาแค่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ห้าข้อนี้เท่านั้นและแค่มีสมาธิแค่มีสติอยู่กับตัวและมีปัญญาใช้พิจารณาคิดข้อข้องใจหรือคิดเรื่องราวต่างๆในโลกในการทำทั้งหมดนี่เหรอพระคุณเจ้าจะทำให้ถึงพระนิพพานได้
ถึงแน่นอนคำว่าศีลเนี่ยมีสองความหมาย หนึ่งก็คือ ศีลห้านั่นเองลูก พระอาจารย์ไม่อยากจะพูดถึงศีลอื่นหรอกนะ เอาแค่ศีลห้าเนี่ย เรามาไล่กันเลยไหม หนึ่งเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
พระคุณเจ้าไล่เนี่ยคุณเจ้าจะไล่เขาหรือเปล่าคุณเจ้า รู้หรือเปล่าศีลห้ารู้จักเปล่า
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุสาธุสาธุครับ
ศีลข้อสองพูดมาเลยครับว่าอะไร
อ่ะ
อะไรครับ
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณีอาจวมาที่ว่า
ออกมาได้
พระอาจารย์จั่วให้
ได้ครับผม
พระอาจารย์จั่วให้
ครับผม
หนึ่งนะไม่ทำความชั่วทั้งปวงเท่ากับศีล ศีลข้อหนึ่งก็คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ครับ
ขอบาลีเลยเอามา
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาสาธุให้หน่อยสิ
สาธุ
มาขนาดนี้นี่ปรริญญาเก้าแล้วเนี่ย
นะขอรับ
แล้วข้อสอง
ขอรับ
ข้อสองก็คือห้ามลักทรัพย์
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
โอ้พระอาจารย์สาธุด้วยนะ
อ่า
ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลย โอ้น่าชื่นใจมาก
ข้อสามเลยไหมครับพระอาจารย์
นะเป็นบุญของวงการแล้วนะ ข้อสาม
ข้อสาม
ข้อสามห้ามละเมิดจริยธรรมทางเพศของคนที่แต่งงานแล้วมีคู่ครองแล้ว
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
พระอาจารย์ครับผมขออนุญาตให้คนนี้เป็นคนท่องข้อนี้เองได้ไหมครับ
โอ้ของผมข้อนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ข้อสาม
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
แล้วครับไม่มีอยู่แล้วครับ
โอเคเอ้าต่อไปข้อสี่ห้ามพูดเท็จ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิครับ
สาธุ
เอาข้อห้าให้ตลอดนะลูกนะ ข้อห้านี้ละ
ยาวด้วย
ข้อห้านี่หนึ่งสองสามสี่เห็นสองคนนั้นยิ้มสบายพอข้อห้านี่ดูซิจะเสียงดังฟังชัดไหม
อ่า
ครับ
ห้ามดื่มสุราตลอดจนถึงเสพสิ่งเสพติดซึ่งเป็นการประทุษร้ายต่อสติอันทำให้เรา ประมาทและขาดสติ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
ทุกคนนะครับหนูนี่นะเออหนูกล้าพูดได้เลยว่าหนูเนี่ย ปฏิบัติประพฤติศีลได้สี่ข้อครับ
อืม
สุราเมหนูไม่ดื่มสุราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับกาเมหนูไม่ผิดลูกผิดเมียใครอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ลักทรัพย์หนูไม่ลักอยู่แล้ว นะครับแล้วก็
เวลาที่หยิบของไปโดยไม่ได้ขอก่อนกินเสร็จแล้วถามว่านี่ของใครนี่ของใครเนี่ย
อันอันนั้นก็ไม่ได้ลักทรัพย์ครับเรียกแบ่งปัน
มันต้องขอก่อนของของซึ่งไม่ใช่ของตน
อ๋อ
แม้นว่าเป็นของผู้ใดก็ตาม
ครับ
ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของก่อนไม่ใช่กินอยู่ในปากเสร็จแล้วนี่ของใครนี่ของใคร อันนี้ลักทรัพย์นะ
ก็หนู
คือ
พระคุณเจ้า
คือต่อให้รู้ว่าเป็นของใครมันเขาก็ไม่อยากรับคืนแล้วอะ
เออ
แต่ว่า
เหลือเหลือสามข้อแล้วนะอีกข้อนี้อีกข้อฆ่าสัตว์
อ่ะ สามฆ่าสัตว์ไม่ได้อยู่แล้วเพราะตอนเด็กอาจจะฆ่าแต่ว่าทุกวันนี้คือถ้าหลีกเลี่ยงได้หนูหนู
ยุงตบไหม
ส่งสิครับ
ยุงก็สัตว์นะลูก
ยุงก็กัดนะครับ
อ๋อ ก็พยายามจะเป่าแล้วมันไม่ไปครับมัน
เดี๋ยวมันไปจากจากเมื่อกี้เหลือสี่เหลือสามเหลือสองแล้วนะ
เหลือเหลือต่อครับฆ่าสัตว์กับมุสาเพราะว่าอย่างมุสาเนี่ยเราอยู่วงการอย่างเงี้ยครับ
เหลือสอง อ่า
อือ
ทุกคุณท่านเราผิดศีลนะครับสมมติว่าเราออกทีวีหรือว่าอะไรเงี้ยเราแสดงและรับบทบาทจำเป็นบางทีมันต้องโกหกในสิ่งที่เป็นเป็นจริงครับอย่างนี้เราผิดถือว่าผิดศีล
อือ คือโกหกในการแสดงถ้าคนเขารู้ว่าเป็นการแสดงก็ไม่เป็นอะไร เพราะมันคือการแสดงใช่ไหมแต่ในชีวิตจริงถ้าคุณโกหกจนติดเป็นนิสัยอย่างเงี้ยไม่ได้
ครับ
อืมอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเอ่อ
อย่างเช่นจะบอกให้เอามาอย่างเช่นกลับบ้านมาดึกดึกดื่นดื่นแล้วก็ถามมีคนถามว่าไปไหนมาดึกดื่นเนี้ยตอบว่า
ครับผมครับผม อ๋อหนูไปเตะบอลครับ
มันเตะดึกๆขนาดนั้นเลย
แต่จริงครับหนูหนูเตะเริ่มเที่ยงคืนทีหนึ่งครับจริงๆแล้วเนี่ยหนูอยากจะถามพวกคุณท่านเหมือนกันว่า
เออ
มีอยู่ข้อหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่า หนูหนูต้องบาปแน่ๆคือหนูโกหกแม่
อ่า
แต่ว่าบางทีมันอาจสำหรับหนูเนี่ยหนูจะใช้คำว่าพูดไม่หมด
อืม
นะฮะพูดไม่หมดกับโกหกต่างกันนะครับเออสมมติว่าหนูไปซื้อของให้หลาน วันเกิดหลานอะไรเงี้ยหลานอยากได้นู่นหลานอยากได้นี่หนูก็ไปซื้อแล้วแม่เนี่ยเขาเป็นคนโบราณแล้วก็ไม่อยากให้ซื้อของแพงหรือว่าใช้เงินจนเกินตัวบางทีหลานมันขอในสิ่งที่แบบ เออมันก็แพงไปนิดนึงพอเราขอมา
แล้วโกหกแม่
เราก็โกหกมาคือพูด
ว่ามันถูก
พูดพูดไม่หมดอะครับบอกว่าแม่ก็ถามว่าเท่าไหร่ครับ ไม่แพงหรอกแม่
อ่า
อืม
พอซื้อได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนูหนูจะ ผิดไหมครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่การโกหกโดยตรง แต่มีแนวโน้มที่จะโกหก
อ่า
เขาเรียกมีมีศัพท์เทคนิคนะ
ครับ
เขาเรียกว่ามุสาวาทาฉายา
อ๋อ
ฉายานี่แปลว่าเงานะ
อ่า
คือเงามันกำลังแสดงให้เห็นว่ามันกำลังโน้มเอียงเข้าไปหามุสาวาทแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าทำอีกสักสองสามครั้งนะมันโกหกแน่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าดีกว่า
ครับครับ
ทำอะไรให้แม่สบายใจดีกว่าถ้าคุณพูดความจริงวันนี้แล้วนะ ถ้าวันนี้มันถูกต้องพรุ่งนี้มันจะผิดไหม
ไม่ผิด
นั่นน่ะสิแต่แต่ถ้าวันนี้มันผิดแล้วพรุ่งนี้คุณจะทำให้มันถูกอ่ะ มันจะถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่าดีกว่านะ
ก็ ครับผมครับผม
ทำวันนี้ให้ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ผิดอย่างนี้มันสบายใจกว่ากันเยอะ พูดความจริงครึ่งเดียวกับโกหกเนี่ยพระอาจารย์คิดว่ามันเป็นพี่น้องกันอ่ะ มันเป็นกิเลสตระกูลเดียวกัน
ครับผมจำไว้นะพี่อ๋อ
นี่ถามเผื่อใช่ไหม
ครับผมเพราะคุณท่านเขาบอกแล้วนะมันเป็นพี่น้องกันนะ
กิเลสตระกูลเดียวกัน
ขอรับ
มาสายมุสาวาทเหมือนกันแล้วตกลงมันครบทั้งห้าไหมเนี่ย
ขอรับ
หนูได้แค่สามครับ
อะไรสามอะไรสาม
เห็นไหม เห็นไหม
หนูได้แค่สามไง
อะไร ไหนข้อไหนได้บ้าง
สุราเมระยะ
อ่าไม่ดื่ม
กาเม
อ่าไม่ดื่มกาเม
อืม สอง
ลักทรัพย์
ครับฆ่าสัตว์
ลักทรัพย์ลักทรัพย์ได้เหรอ
อ๋อลักทรัพย์ก็
ไม่เอา
เดี๋ยวก่อนที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้โกหกเป็นพี่น้องและลักทรัพย์ที่กินของคนอื่นเขาก่อนไม่เป็นพี่น้องเหรอ
เอางี้
เป็นพี่น้องหรือเปล่า
เป็นพี่น้องเลย แต่ว่าต่อไปนี้หนูจะสัญญาสัญญากับอาเลยครับว่า
เออ
นี่โนโนไม่ไม่ไม่
ไม่
สัญญากับพระอาจารย์สิ
สัญญากับอาจารย์ครับว่า หนูจะทำไม่ได้สามข้อครับต่อไปหนูจะขอครั้ง
พกดีนะ เออ ข้อหนึ่ง
หนูหนูก็ขอนะครับว่าอาจารย์เอาจริงนะครับหนูบอกว่าเอ๊ะของใครเนี่ย
พี่ครับพี่ครับ
กินได้หรือเปล่า
อันนี้นะครับอันนี้พี่พูดกับตัวพี่คนเดียวครับผม
ไม่ได้หนูก็แบบว่าพูดกว้างๆสมมติว่าอาอยู่ในห้องเนี้ยพระคุณท่านหนูก็ถามว่าเอ๊ะของใครเนี่ยขนมใครครับ
มีข้อแม้นะ
กินได้หรือเปล่า
มีข้อแม้
ถ้าถ้าจะไม่ให้ผิดศีลต้องอยู่ในวิสัยที่คนอื่นอยู่ในสถานะที่จะได้ยินด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็เอ๊ะของใคร
อันอันถ้างั้นหนูไม่ผิดครับพระคุณท่านเพราะว่าอาต่อยนั่งอยู่หนูก็ถามว่า
เดี๋ยวก่อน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 
ของใครเนี่ย กิน
พระคุณท่านกับผมขอเรียนความจริงตอนที่ถามนะอยู่ในปากนะนะพระคุณเจ้านี่ของใครเนี่ยอร่อยจังเลยเนี่ยอร่อยอร่อย พี่น้องป่ะ
พี่น้องครับ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นพี่น้องให้ถือเอาได้โดยวิสาสะวิสาสะก็คือโดยความคุ้นเคยกัน
โอ้เรื่องกันได้ครับอา
แต่แต่แต่
ครับ
มีข้อแม้นะเขาบอกว่าห้ามทำบ่อย
ครับ
อืม
อ๋อ
พอละ
ไม่ใช่ว่าฉันถือหลักวิสาสะคือความคุ้นเคยตลอดชีวิตเลย
อ๋อไม่ครับก็หนูก็แค่อาทิตย์ละครั้งครับพวกคุณท่าน
โอ้
เออพี่ครับอันนั้นเขาเรียกว่าทุกครั้งเลยครับผม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพอมาพูดตรงนี้เข้าเรื่องเข้าราวจริงๆคือศีลเนี่ยเราสามารถปฏิบัติได้
ใช่
อันไหนที่ผิดอันไหนที่ไม่ถูกต้องอย่าไปนั่งเสียอกเสียใจ
ใช่
ทิ้งมันนะละละละทำใหม่
พระอาจารย์คิดว่าวันๆคุณทำไม่ได้วันนี้คุณทำใหม่สิ
ขอรับ
ลืมความหลังแล้วตั้งต้นใหม่
อืม
อย่าไปคิดว่าอู้เรานี่ไม่บริสุทธิ์และชีวิตมันกระดำกระดังเหลือเกินพระอาจารย์คิดว่าเมื่อวานมันอาจจะกระดำกระด่างแต่วันนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณบอกว่าฉันเป็นคนใหม่ ลืมความหลังแล้วตั้งต้นใหม่ทุกวันทุกวันทุกวันให้กำลังใจตัวเองให้มีศีล เห็นไหม
ต้องตั้งใจรักษาศีล
ชายก็ตื่นตั้งใจเอาห้าข้อเนี่ยแต่ถ้ารักษาทั้งหมดไม่ได้ก็เอาทีละข้อก็ได้ คือจะไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งนะของศีลห้าเนี่ยให้ได้อย่างน้อยก็ได้สามข้อใช่ไหม
หนูได้สามหนูมั่นใจครับ
พระอาจารย์หวังว่าเจอกันคราวหน้านะจะเพิ่มมาอีกข้อหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
แล้วถ้าเจอกันปีต่อไปห้าข้อครบเลย ถ้าครบอย่างห้าข้อเนี่ยพระอาจารย์จะพาไปอินเดียเลยนะ
โอ้จริงหรือเปล่าครับ
พูดกับใครเนี่ยพูดกับพระอย่างนี้เหรอ
เออจริง
พูดกับพระจริงหรือเปล่าได้ไง
เออจริง
ขอโทษ
ขอโทษขอขอ
ขอโทษ
ขอโทษครับขอบคุณ
ได้ไปแน่ลูกได้ไปแน่
อ่า
ครับ
ถ้าครบห้าข้อนะจะพาไปวัดเวฬุวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์เลย
เออ
เห็นไหม
ดีไหมล่ะ
ไม่ต้องกลัวอาไม่ต้องมองท่านหนูได้ไปอาพาหนูพาอาไปด้วย
คือคือชาตินี้ไม่ครบแน่ใช่ไหม
โอ้โห นึกว่าจะถ่ายรูปมาฝาก
หนูพาอาไปด้วย
ถ้าไปก็ต้องไปกันทั้งหมดนี่แหละ
โอ้
ถ้ามีศีลห้าแล้วก็ต้องรักษาให้ได้ตลอดชีวิต
ขอรับ
ไม่ใช่ว่าครึ่งอกครึ่งใจวันนี้ครบวันพรุ่งนี้ไม่ครบครึ่งครึ่งกลางๆอย่างนี้นิพพานก็อยู่ไกล
ขอรับนั่นคือเรื่องของศีลแต่นี่สมาธิที่พูดถึงก็คือการทำความดี
เห็นไหม ใช่ ถูกต้องคือคือทำความดีเนี่ยถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ตามเรามีสติ
ขอรับ
พอเรามีสติสมาธิมันก็เกิดขึ้น
ขอรับ
ความดี แปดหมื่นสี่พัน ข้อมันมารวมอยู่ในธรรมะข้อเดียวหมดคือการเจริญสติหรือการฝึกสมาธินั่นเอง พระพุทธเจ้าบอกว่าสติหรือสมาธิเปรียบเสมือนรอยเท้าช้าง
ขอรับ
รอยเท้าสัตว์บรรดามีทั้งหมดเอามารวมลงในรอยเท้าช้างได้ทั้งหมดเพราะว่ารอยเท้าช้างเนี่ยใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์ทุกชนิดใช่ไหม
ขอรับ
เช่นเดียวกันถ้าคุณฝึกสติฝึกสมาธิอยู่นะคุณทำเรื่องนี้เรื่องเดียว วันหนึ่งถ้าคุณบรรลุธรรมแล้วทำทุกข้อคุณจะแจ่มกระจ่างทั้งหมด
อืม
ท่านถึงบอกไงว่าทำความดีให้ถึงพร้อมเท่ากับสมาธิ ในชีวิตจริงเราเคยนั่งสมาธิกันไหม
ขอรับเคยบ้างขอรับ
คุณโยมพระอาจารย์ก็เชื่อว่าเคยแน่ๆเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์พุทธทาส
ขอรับ ขอรับ
แต่อีกสามท่านหน่อเนี่ยพระอาจารย์ไม่มั่นใจ
เออ
เคยเคยครับแต่นั่งแล้วมันมันไปไม่ถึงนะครับคุณเจ้า
หนู
ไปไม่ถึงใช่ไหม
ผมรู้สึกตัวมัน
อย่าอย่าพูดว่าไปไม่ถึงเอาแค่นานที่สุดเท่าไหร่ดีกว่า
อ๋อก็เด็กๆถูกบังคับก็มีเป็นครึ่งชั่วโมงครับก็เรียนเรียนว่าชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อนี่นี่ไกลไปถึงเด็กเลยนะเนี่ย
ครับแต่ว่ารู้ว่าในใจมันไม่ได้ไม่ได้ไปตามอะครับคือร่างกายเราอยู่ได้แต่ในใจ
อ๋อ ทุกทุกวันนี้มีโอกาสฝึกสมาธิไหม
ฝึกตอนนอนไม่หลับอะครับ
อืมนอนนอนไม่หลับ
คือผม คือผมนี่จะเป็นเป็นเหมือนคนโรคจิตอะครับ
อือฮึ
เวลาถ้าเกิดถ้าไม่ไปถึงนะคือเวลาเวลาสมองสมมติว่าต้องการสีเขียวสมองจะไม่เอาสีเขียวมันจะกลับไปกลับมาผมต้องค่อยๆแบบคลามดาวลง
อืม อืมอ่ะเดี๋ยวหมอ
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
นั่งสมาธิครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ตอนบวชครับ
ปีไหนอ่ะ
ตั้งแต่สมัยอายุยี่สิบห้าครับพระคุณเจ้าครับ
ปีนี้เท่าไหร่ละ
นิดหน่อยครับเลยมานิดเดียวครับ
เลยมานิดเดียว
จะสี่สิบอยู่แล้วพระคุณเจ้า
โอ้เชื่อไหมเชื่อไหม
หนูไม่เชื่อหรอกครับสามสิบหกสามสิบเจ็ดแล้วพี่อ้อ
เอา